รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ยองยองเหลา ยองยองเหลายองยองเหลาช่วยมาลองชวนชิมช่วยมาลองชวนชิมยองยองเหลายองยองเหลาอ่ะช่วยมาลองชวนชิมช่วยมาลองชวนชิม ยองยองเหลา
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับรายการยองยองเหลานะคะ ที่มาพบกับคุณผู้ชมเป็นประจำทุกวันพฤหัสกับวันศุกร์นะคะเวลา 11 โมงเช้าถึง 11 โมงครึ่งเป็นประจำกับเมย์แล้วก็คุณหนุ่มกรรชัยนะคะ ต้องบอกก่อนเลยนะว่าเราจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปพบกับอาหารเหลาเนี่ยแหละค่ะยองยองวันนี้จะไปที่ไหนแหมรับรองว่าถูกใจคุณผู้ชมแน่นอน แต่ว่า คุณกรรชัยไปไหน กรรชัยตายแล้วนี่อยู่โน่นค่ะ จีบสาวแม่ค้าอยู่หรือเปล่าตามไปดีกว่า พี่หนม พี่หนมเปิดรายการแล้วนี่สวัสดีคุณผู้ชมนิดนึงนะคะ
อะไร สวัสดีครับ อะไรกันล่ะดูข้าวเหนียวอยู่
ก็ตอนนี้ที่ไหนเนี่ยดูข้าวเหนียวที่ไหน
RCA ไง
RCA เพราะฉะนั้นวันนี้จะพาคุณผู้ชมเนี่ยมาเจอร้านอาหารร้านหนึ่งที่ RCA นี่แหละ
พามาทานไม่ใช่พามาเจอ
พามาทานมาเจอด้วยมาทานด้วยกับร้านนี้ฮาวาราชาข้าวหมกไก่
RCA นะฮะร้านนี้นี่ถือว่าเป็นเจ้าแรกนะฮะเป็นร้านอาหารเจ้าแรกเลยที่เปิดใน
ค่ะ
RCA
ใช่
เปิดมาตั้งแต่ปีอะไรนะครับ ปี 40 ปี
ปี 40
40เป็นปี 40มันปีอะไรล่ะ
ปี 2540 นะ
อ๋อ40ปี 40ปี 40งงเลย
17 ปีมาแล้วจะเข้าปีที่
ฮะ
18อ้อเข้าแล้ว
นั่นไง
18 ปีเพราะนี่ผ่านปีใหม่มาแล้วนะคะ
ใช่ ถูกต้องนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยนะฮะเขาบอกว่าร้านข้าวหมกไก่ร้านนี้เนี่ยนะครับ ข้าวเนี่ยใช้ข้าวสูตรพิเศษ
อืม
แล้วก็จะเหลืองอร่ามน่าทานมากรวมถึงไก่เนี่ยนะฮะเขาเรียกว่าจะไม่แห้งกรังเลยนะเขาบอกจะดูนุ่มน่าทานมาก
ค่ะ เป็นข้าวหมกไก่จริงๆแหละเขาบอกทำแบบหมกไก่จริงๆใช
คือธรรมดาเขาจะแยกทำกัน
่
ข้าวก็ส่วนหนึ่งไก่ก็ส่วนหนึ่งแล้วก็มามิกรวมกันแต่ที่เนี่ยเขาเอาไก่ลงไปหมกในข้าวแล้วก็หุงมาพร้อมกับข้าวเลย
ค่ะ โอ้โฮ
ลักษณะนั้นเขาว่าอย่างนั้นนะไม่รู้จริงหรือเปล่า
นะ แต่ว่าตอนนี้คุณกำลังซื้ออะไรเนี่ย
ข้าวเหนียวมะม่วง
ข้าวเหนียวมะม่วง
ช่วงยองยองชิม
สวัสดีครับลุงหมัด
ค่ะ
สวัสดี
ครับ
สวัสดีค่
ครับสวัสดีครับ
ลุงหมัดนี่เป็นเจ้าของร้านฮาวาข้าวหมกไก่
ะ
ครับ
นะฮะทีนี้ต้องก่อนจะไปพูดคุยเรื่องอาหารกันเดี๋ยวถามลุงก่อนข้าวหมกไก่ของลุงเนี่ยเขาบอกว่าเปิดเป็นที่แรกเลยจริงเหรอใน
ค่ะ
RCA อ่ะ
ครับที่แรกเลยครับ
เป็นร้านอาหารหรือร้านข้าวหมกไก่ร้าน
เป็นข้าวหมกไก่เลยฮะฮาวาราชาข้าวหมกไก่ฮาวานี่เป็นชื่อของภรรยาผมเองครับ
แล้ว ไม่มานี่มาไหม
ครับ ไม่ได้มาอยู่หลังรามปลาเผาฮะดูแลร้านที่นั่นครับ
อ๋อ
อ๋อดูแลอีกร้านหนึ่ง
ครับครับ
โอ้โหมีกี่คน
นะ
นะมีคนเดียวครับธรรมดาจริงก็อยากจะมีสีเหมือนกันแหละ
นั่นไง
เอ
เขาบอกข้าวหมกไก่ที่นี่พิเศษสุดไม่เหมือนใคร
ข้าวหมกไก่
ค่ะ
ครับ
เขาบอกเป็นหมกไก่จริงๆมัน
อัน
ยัง
คืออะไรฮะ
นี้เราข้าวหมกจริงๆนะฮะไก่นี่จะอยู่หมกอยู่ก้นหม้อเลยครับอยู่ข้างล่างเลยครับ
ไงอะ
หมกเลย
ครับหมกเลยครับ
อ๋อคือไก่อยู่ใต้เลยก้นเลยสุดท้าย
ข้างหม้อเลยครับ
คือ
เลย
ลุงหมัดเนี่ยกำลังจะบอกอย่างนี้ว่าจริงๆแล้วข้าวหมกไก่สมัยนี้เนี่ยเวลาเขาทำกันเนี่ยเขาจะหมกเขาข้าวเนี่ยเขาจะหุงหม้อหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
ไก่เนี่ยก็
ไก่อันหนึ่ง
แยกต่างหาก
ไปนึ่งไปต้มต่างหาก
ครับ
แล้วก็
ต่างหาก
ครับครับ
มาตัก มารวมกัน
ครับครับ
นะแต่อันนี้คือของคุณเนี่ยลุงหมัดเนี่ยไก่อยู่ข้างล่างเลยหมก
หมกเลยครับหมก
หมกแล้ว
อยู่เลย
หมก
ข้าวหมกไว้ข้างบน
ข้าวหมกไว้เลย
หมกเลยครับหมกแท้ๆเลยครับ
ร้านนี้นอกเหนือจากข้าวหมกไก่เอ้ยเดี๋ยวก่อนไปถามเรื่องข้าวหมกไก่ถามนี้ก่อนได้ไหมทำไมข้าวหมกมันต้องเป็นสีเหลือง
อืม
อ๋ออันนี้
มันเป็นสีอื่นไม่ได้เหรอ
อ๋อเป็นหญ้าฝรั่งนะ
ฮะ
แบบสามสีก็มีครับทำได้หญ้าฝรั่งฮะ
หญ้าอะไรนะฮะ หญ้า
หญ้าฝรั่ง
เป็นหญ้าฝรั่งครับ
ฝรั่ง ทำไมหญ้าฝรั่งมันไม่ได้ใส่ขมิ้นเหรอ
มันไม่ใช่ ไม่ใช่นะเป็นหญ้าฝรั่งจากต่างประเทศ แพงครับ
เฮ้ย
อ้าวเหรอ
คือทุกที่ก็ใช้อย่างนี้ป่ะ
ครับ ใช้เหมือนกันแล้วแต่นะแล้วแต่สูตรน้องผมไม่ใช่
เออ เออ
ไม่ได้ใช้ขมิ้นไม่ใช้อะไรครับเป็นหญ้าฝรั่งครับ
บางคนเขาใช้
หญ้าฝรั่ง
ครับ
ขมิ้นในการทำใช่ไหมฮะแต่ของลุงหมัดเนี่ยไม่ใช่ใช้หญ้าฝรั่ง
ครับ ครับ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ ครับ
แพงด้วย
แพงครับ
และขายถูกไหม
อะไรนะ
ร้านเนี่ยขายถูกไหม
อ๋อขายถูกครับราคามาตรฐาน
เท่าไหร่ราคาจานเท่าไหร่
จานละ 40 บาทครับ
จานเท่าไหร่
โอ้ยโอเคนะ
จานละ 40 บ
ครับ
ไก่ชิ้นใหญ่ไหม
าท
ใหญ่ครับ ประมาณ
นี่
6 กิโล
6 ชิ้นโลก็ประมาณนี่
ครับ ครับไม่ถึงครับ
นี่ เหรอ
<laughs> โอเคครับ
เอางั้นผมจะได้อย่างนี้ผมก็ได้กลับเลยนะเนี่ย
ครับครับ
ชิ้นขนาดนี้ไม่ผมเห็น
ครับ
แล้วมีซุปไหมซุป
มีครับ
หางวัว
มีซุปเนื้อซุปไก่
อ๋
อืม
ครับ
อ่า
อมีซุปเนื้อซุปไก่นะ
มีครับ
โอ้โห
ครับแล้วมีอะไรอีก
แล้วก็ เนื้อสเต๊ะ สลัดแขกแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวแกง แล้วก็โรตีมัตตบะมัสมั่นเนื้อมัสมั่นไก่ มีหลายอย่างครับ
ทำไมถึงขาย
อุ้ยเยอะอ่ะ
ลุงเอาอัญเชิญข้าวหมกไก่ลุงมาให้ผมดูหน่อย
ได้ครับเดี๋ยวจัดให้เลยครับ
เออแล้วก็ อัญเชิญหลายๆอย่างที่ลุงแนะนำว่าอร่อยเนี่ยอยากจะชิมจริงเลยว่าเป็นยังไง
ได้ครับ ได้ครับ ได้ครับ
นะคะ
แต่ราคาไม่แพงนะ
ได้ ราคาไม่แพงครับ
โอเคงั้นขอดูหน่อย
ครับ
ค่ะ
ได้ครับ
เชิญครับลุงครับเชิญครับ
พี่หนุ่มมีคนถามเย เยอะนะว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดเรามารถเมล์มา RCA
มา RCA
เนี่ย
มาสายอะไร
มาสายไหนนะ วันนี้เมย์ก็เลยบอกเลยแล้วกันเอาข้อมูลบอกนะคะ ถ้าเกิดว่านั่งรถเมล์นะคะ มาเส้นเพชรบุรีเนี่ยก็มาเลยนะสาย 60 นะคะ 58 นะ 113 นะคะ 23 แล้วก็ 72 นะ ถ้าเกิดว่านั่งรถเมล์นะคะ มาทางพระราม 9 นะก็มาสาย
ครับ
168 นะคะ 171 แล้วก็สาย 537 ค่ะ
นี่ไงอ่ะ
เป็นไงล่ะ
โอเคตอนนี้มาถึงอาหารบ้างมาเรียบร้อยแล้วนะฮะวันนี้เอาอะไรมาโชว์บ้างครับ
นะ ค่ะ
ก็มีอันนี้ไก่
นี่ก่อนเลย
ข้าวหมกไก่
ข้าวหมกไก่
ข้าวหมกไก่ที่ว่า
ที่ว่าไก่อย่างนี้ไง
นี่ไงนี่มันใหญ่มากอะเนี่ย
ก็ ครับ
นี่
น่องใหญ่ครับเรากินอันเล็กๆเงี้ยนี่ใหญ่มากนะ
ครับครับ
จานนี้ที่บอก
โอ้โห
40 บาท
ครับ
นี่ 40 บาทเหรอ
โอ้โห
ครับ40 บาทนะ
อิ่มแปร่
ไม่ขาดทุนเหรอ
ฮะอะไรฮะ
ไม่ขาดทุนเหรอ
ก็รู้จักใช้ไม่ขาดทุนเลยฮะ
นี
ครั่บ
โอ้โห
รู้จักใช้ไม่ขาดทุน
ให้ได้เท่าไหร่เท่าไหร่ถ้าไม่รู้จักใช้ก็ไม่เหลือครับ
นี
นี่
ไง่นี่ไง
นะคุณลุงมีคำคมของคุณลุงติดไปด้วย
โอเค นะฮะแล้วก็นี่เป็น ไก่สเต๊ะ
อันนั้นไก่สเต๊ะฮะ
ไก่สเต๊ะ
ไก่สเต๊ะนะฮะ
เนื้อสเต๊ะก็มีครับ
เนื้อก็มี
ครับ
นะครับแต่บังเอิญว่าพอดีทางคุณเมย์อาจจะไม่ได้ทานเนื้อนะตอนนี้ก็เลย
จะ
ใช่แล้ว
เป็นนี้มาโอเคแล้วก็มีอันนี้เป็น
ครับ มัสมั่น
มัสมั่นไก่
มัสมั่นไก่
มัสมั่นไก่ครับ
มัสมั่นเนื้อก็มี
มีครับ
แต่ที่บอกว่าเจ๋งสุดๆเลยเจ๋งสุดๆแล้วก็แบบอร่อยสุดในโลกคือ
โรตี
โรตีทำไม
ครับ
โร
ที่ลุงหมัดถึงได้บอกว่าเจ๋งที่สุดในโลกอร่อยที่สุดในโลก
ก็โอ้โหบอกมันหลายอย่างสูตรของเราไม่เหมือนใครครับ ทอดมานุ่ม เอาเก็บไว้นะฮะ7 วันไม่เสียครับ
โอ้
อุ้ย
ผมเคยพกไป
โห
แต่ลาขึ้นแต่ลาขึ้น
มาเลเซีย ไม่ขึ้นครับ
ไม่ขึ้น
ครับอันนี้เรื่องจริงเลยเพราะผมเคยเอาไปเดินทางไปมาเลเซีย
พกยังไง7 วัน อ๋อเหรอ
กินจับไม่เสีย
ไม่เสียแต่เน่าไหมเน่าไหม
แช่ช่องเย็นไว้ปกติ
ไม่ใส่กระเป๋าเลยไม่เน่า
ไม่เน่าด้วย
ครับ
เอามากินสบายใจเลย
สบายใจเลยครับ
โอ้ยทำได้ยังไง
ครับ
เอาสิคุณลุง
อ้าวถ้างั้นเดี๋ยวลองให้คุณเมย์ลองชิมหน่อย
ได้เดี๋ยวเมย์จะลองชิมข้าวหมกไก่
คืออีกอย่างหนึ่งข้าวหมกไก่นะฮะถ้าจะให้อร่อยสุดๆต้องคู่กับน้ำจิ้มที่อร่อยจริงๆถูกไหมครับ
ใช่ครับถูกต้องครับ
น้ำจิ้มคุณลุงใส่อะไรไปบ้างเนี่ย
มีหลายอย่างครับมีสะระแหน่ผักชีพริกกระเทียมแล้วแต่
ใส่น้ำจิ้มหน่อยใส่น้ำจิ้มหน่อย
ได้
อ๋อต้องอย่างนี้นะเป็นคนมีมารยาทนะ
มารยาทดี
มารยาทดี
นี่แม้อาหารเราจะแบบว่าราคายองๆแต่เราก็ต้องทานแบบเรานะคะ
โอเค
ต้องใส่แบบว่าไฮโซ
ราคายองๆแต่ทานแบบเหลาถูกต้อง
<laughs> มา ของคุณลุงเนี่ยข้าวเม็ดจะแข็งหน่อย ตรงนี้คือเป็นสูตรเฉพาะใช่ไหม
เป็นสุดครับ
ทำไมถึงเป็นมีแบบนี้
ก็ถ้านิ่มมากเกินไปก็ลูกค้าจะไม่ชอบ
เละ
แต่ละเอากำลังดีฮะ
ข้าวเม็ดจะแข็งแต่อันนี้จะเป็นทำใช้ข้าวเลยคะ
ครับ แต่นิ่ม ข้าวหอมมะลิ 100%
กระนิ่มอ่ะข้าวหอมมะลิใช่
รอยมะลิเอ้ยหอมมะลิมันรอยมะลิ
หอมมะลิ 100%
เม็ดคือจะเป็นเหมือนเม็ดเป็นก้อนๆ
ครับ
เป็นเม็ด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 เลยแล้วก็ไก่ก็เริ่มเทิมนะอร่อยจริงๆอันนี้
ครับ
ถึงน่องฮะ
40 บาทอันนี้เท่าไหร่อันนี้เท่าไหร่
อันนี้ขาย55 บาทครับ
55 บาททำไมถึงแพงกว่าอันนี้
ครับ ก็แพงกว่ามัสมั่นนี่โหหุงยากครับอันนี้มัสมั่นนี่เราทำไม่เหมือนคนอื่นทำนะฮะ เราเคี่ยวกะทิ1 วัน
ขนาดนั้นเลย
แกง1 วัน2 วันฮะแกง
แกง2 วัน
ครับ
กว่าจะได้มาทานกันอย่างนี้
ครับครับ
55 บาท2 วัน
ครับ
เมย์ลองชิมดิเขาบอกไก่นี่ลุยติด
แต่ที่อื่น
เหมือนเนื้อลุงหมัดเลย
ครับ ถ้าที่อื่นบางทีเขาแกง15 นาทีครึ่งชั่วโมงก็เสร็จแล้ว
อ๋อ
อันนี้เราไม่ทำเราทำแบบแกงให้นั่นเลย
แต่ว่าต้องทานกับโรตีด้วยค่ะคุณลุงนี่
โรตีก็ได้ข้าวเปล่าก็ได้ครับ
ที่เขาบอกว่าโรตีอร่อยมากฉันจะต้องลอง
ทำรายการนี้ท่าทางจะอ้วนนะจริงๆอะดูแล้วอะ เนาะ มันต้องขนาดนั้นเลยเหรอขนาดจริงเหรอเมย์ขนาดนั้นเลยเหรอ
ขนลุกอ่ะขนลุกอ่ะ
บ้าพูดเล่นนะนี่เรื่องจริงไหมเนี่ยเรื่องจริง
ผีหลอก ผีหลอก
ยังไงเนี่ยทำไมเพราะอะไรทำไม
คุณลุง
อะไร
สุดยอดอ่ะ
ครับ
อร่อยจริง
ขอบคุณมากครับที่ชมนะ
จริงเหรอ
ครับ
อร่อยจริง
เฮ้ยนี่กินแล้วเป็นอย่างนี้เลยเหรอ
<laughs>
เฮ้ย เฮ้ย ไม่กินกินไม่กินไม่อย่างนี้
อร่อยจริง
ลุงใส่อะไรให้เมียผมกินบ้าง
อร่อยจริงไหมแล้ว
เฮ้ยนี่ผมไม่เคยเห็นว่ากินแล้วก็
นะ
คิดเขาเป็นอย่างนี้เลยนะ
อร่อยอร่อยไม่แล้วชอบหน้าคุณลุงด้วยว่าหันไปอร่อยแล้วคุณลุงหน้าแบบคุณลุงแบบว่ายิ้มฟันออกมาแบบว่าเต็มที่เลยอะคุณลุงแบบว่าแบบ
เขาลุ้น
ปลื้มปริ่มเลย
อันนี้แน่นอนครับ
เฮ้ยคุณลุงอร่อย
ได้ครับเดี๋ยวจัดให้
คือรสชาติอะไก่แน่นแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรเครื่องใช่ไหมคะตรงเนี้ย
เครื่องครับ
เครื่องเทศ
เครื่องเทศเนี่ย
ครับ
คือ มันหอมอะ
ครับ
หอมหอมแล้วก็อร่อยกล้าพูดได้เลยว่าไปทานโรตีแบบว่าที่ขึ้นห้างหรือตามร้านอาหารพี่หนุ่ม
ที่แพงๆมาแล้ว
ที่แพงๆ ก็ไม่นุ่ม
เท่านี้มาก่อน
เท่านี้
เออ
อยากให้คุณผู้ชมไปลองทาน
อ่ะ
โรตีนี่ขายไงคะ
เอาละฮะ
นี่ขายยังไงอันเนี้ย
โรตี
อ๋อแผ่นละ15 บาท
ฮะ
แผ่นละ15 บาท
จริงเหรอ
มันนี่กี่แผ่นอุ้ย
ว่าลุงมันถูกมากเลย
ไม่แล้วเรา
ผมเคยไปกินนะตามห้างดังๆนะกับคุณเมย์เนี่ยเมย์สั่งนะผมจ่ายเนี่ยอันเนี้ยนะประมาณ100
ใช่
กว่าบาทผมบอกเลย นี่15 บาท
15 บาทครับ
โหลุงเอ้ย
ไม่ แล้วปกติที่เมทานโรตีเมทานประจำอยู่แล้วแข็งมากเหนียวและแข็งแล้วเวลาเราทานต้องแบบใช้แรง
ใช่ครับ
อันนี้นี่คือแบบ จิ้มอย่างนี้ได้เลยคุณผู้ชม
ครับ
จิ้มแล้วนิ่มมาก ขอโทษนะอยากจะใช้มือฉีกให้ดูได้ไหมคะ อยากจะใช้มือฉีกให้ดูคือความนิ่มของเขาเป็นอย่างนี้เลย เบามาก
นุ่มใช่ไหม
คือนุ่มและเบาไม่ได้เป็นแบบว่าแข็งที่เราต้องยืดแบบแทบจะฟันหลุดอะโรตีอะ
โอ้ยอย่างนี้ผมอยากซื้ออย่างนี้ไปกินกับไอติมจังเลยอะ
อุ๊ยยังไม่หมดยังไม่หมดนี่เราลืมไก่สะเต๊ะอะเราลืมไก่สะเต๊ะไป
ชิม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  คือผมว่าอันนี้นะมันสุดยอดจนกระทั่งไม่ต้องพูดถึงอย่างอื่นเลยอ่ะ
อื้อฮือ
อะไร
ไม่อยากจะพูด
มีนี่ก็จริงเหรอเป็นจริงเหรอ
อร่อยจริง
เหรอ
ชอบทุกอย่างเลย น่าจะมีขนมปังปิ้งด้วยนะ
ตอนนี้ไม่มีนะ
ไม่มีทำเกตลุงมาไปทำกินเองที่บ้าน แต่ซื้อได้
อุ๊ยอร่อยหอมหวานอะ
เออ
อืม
เป็นเมียลุงให้อีกคนไหมล่ะ
เอาไหมลุงคนที่สอง
นะ
เอาไหมคนที่สอง
ไม่นะครับเพราะผม
เขารักเดียวใจเดียว
ได้มีความสามารถเล่นได้คนเดียวครับ
นี
เขาบ่อกว่าถ้าเกิดเขามีคนเมียเขาจะยึดร้านทั้งหมดไปหมดเลย
อืม
ลุงครับงั้นเดี๋ยวช่วงนี้ผมขออนุญาตให้ลุงเนี่ยสอนผมกับเมย์
ครับ
ทำหน่อยได้ไหม
ครับ
นะฮะสอนทำหน่อยว่าโรตีเนี่ยมันต้องใช้ตีตลบยังไงใช้อะไรยังไงมันถึงได้ออกมาเป็นอย่างนี้ได้
ได้ อ๋อครับ ได้ครับ
นะฮะเชิญครับลุงหมัดครับผมครับ
ครับ ครับ
ไปคุณเมย์พอแล้ว
อร่อยจริง
เดี๋ยวให้มือขวาทำแทนได้ไหม
รู้
นี่ใครเข้ามือขวา
เอาแล้วมือซ้ายลุงไปไหน
<laughs>
<laughs>
ยองยองเหลายองยองเหลา ยองยองเหลา ยองยองเหลายองยองเหลา ยองยองเหลา
นี่คือมือขวาของลุงที่บอกว่าจะสอนนะฮะในการเขาเรียกว่านวดแป้งเพื่อที่จะทำโรตี
โอ้คนนี้เก่งมากคนนี้เก่งมากครับ ครับ ครับ ฟาดนะฟาด
ฟาดนะไม่ให้นวดนะฟาดนะผมผิดไปแล้ว
ฟาดแป้ง
เนี่ยครับ
โอเคอ่ะลองทำยังไงฮะพี่
ดูนะครับ
แต่ปุ๊บหยิบมา
ครับ
โอเค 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 โอเคตัวนี้ยังฮะเดี๋ยวลองแล้วทอดยังไงฮะทอดยังไงเวลาทอด
ทอดเลยครับ
ให้ทางพี่เขาโชว์ให้ดูเลย
นี่ครับ
วันหนึ่งนี่โห เยอะเลยดิลุง
ก็พอสมควรครับแล้วแต่ลูกค้าสั่ง
อืมอ๋อคือแบบว่าเราไม่ทอดก่อน
เอาไม่ทอดทิ้งไว้ฮะ
ไม่ทอดทิ้งไว้ก็คือแบบสมมติ
อ๋อไม่ทอดทิ้งไว้เอาแล้วนี้เราจะเก็บไว้ยังไงอ่ะ
อะไร
เราเก็บไว้ไม่ได้เหรอเก็บไว้ไม่อร่อยเหรอ
อ๋อถ้าทอดเสร็จแล้วปุ๊บเอาเก็บไว้ได้เลยครับ
เก็บได้แต่เราจะไม่ทำเยอะไงคือลูกค้าสั่งเราก็ทำ
ครับ เวลาสั่งแล้วทำจะไม่ทอดตั้งทิ้งไว้
อ๋อ
ครับทำให้เสียรสชาติครับ
นี
อ๋อทอดอ่ย่างนี้เลย
ครับ
ดูแสดงว่า ดูของคุณลุงเนี่ยทำมันก็ไม่มีอะไรแสดงว่าสูตรจริงๆที่เราทานไปแล้วมันอร่อยแล้วมันนิ่ม
ทอดหมดเลยทอดหมดเลย ครับ
แบบว่ากล่อมละมุนนี่เป็นที่แป้งที่คุณ
มันอยู่ที่แป้ง
ที่แป้งด้วยแล้วก็
ลุงผสมใช่ไหม
อยู่ที่คนทำด้วยครับ
อ้าวเหรอเกี่ยวเหรอคนทำเกี่ยวเลย
ครับเกี่ยวครับในนี้ 80% แล้ว ครับคนทำคนทอดเกะทอดเป็นรู้จักทอดแบบว่า
อ๋อ
ฟาดวิธีการทอด จะรู้ครับ
อ๋อ เหรอ
ครับ
คือถ้าเปลี่ยนมือไปเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นแบบนี้เลย
ครับถ้าคนอื่นทำไม่แน่ครับ
อ๋อ
ครับ
แล้วทำยังไงอย่างนี้วันหนึ่งพี่ขี้เกียจทำอ่ะ
นะมีครับมีคนแทนอยู่ฮะทำ
อ๋อมีมือ
อ๋อนี่
มีอยู่ครับ
ซ้าย
พูดแบบไม่แคร์เขาเลยนะเนี่ย
<laughs>
<laughs>
พูดแบบแคร์เขาเลยโอ้ไม่ได้ต้องอยู่ทำนะอะไรเงี้ยโอเคก็คือทอดจนกระทั่งมันเหลืองเท่านั้นเองนะครับ
ครับ ครับ
อ้าวโอเคนะฮะวันนี้ต้องขอบคุณคุณลุงมากนะครับแต่ว่าก่อนที่จะขอบคุณมีอะไรมามอบให้
ครับ ครับครับ
นี่ค่ะวันนี้นะคะรายการของเรายองยองเหลาก็มีประกาศนียบัตรให้คุณลุงนะคะสำหรับร้านนี้เลยนะคะร้านฮาวาราชาข้าวหมกไก่ที่ให้เราเนี่ยมาชิมมาลองทานแล้วอร่อยถูกใจจริงๆนะคะ
ครับ ครับครับ ครับ ครับครับ
รับประกันคุณภาพว่ายองยองเหลา
ครับ
ราคายองยองแต่รสชาติขึ้นเหลา
ค่ะ ถูกต้องมอบคุณลุงเลยนะค
โอเค
ครับ
ะขอบคุณ
นะฮะขอบคุณ
ขอบคุณมาก
นะคะคุณล
ครับขอบุ
ครับ
งขายดีๆนะคะอร่อยจริงๆค่ะ
คุณนะครับ
ช่วงเหลาแบทเทิล
ช่วงนี้นะคะช่วงเหลา Battle โหยเรามีกติกาไงคะพี่หนุ่ม
กติกาง่ายมากอันนี้นะฮะคือเราเชิญเรียกเป็นลูกค้าของร้านฮาวาเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มาสองท่านนะฮะแล้วก็ให้ทายนะครับว่าเดี๋ยวพี่กับพี่เมย์นะครับจะนวดเขาเรียกฟาดแป้ง
ฟาดแป้งแข่งกัน
เพื่อที่จะทำโรตีให้น้องทายว่าใครจะทำสำเร็จระหว่างพี่กับพี่เมย์ซึ่งเราจะมีกรรมการนะฮะคนตัดสินว่าใครเป็นคนทำสำเร็จก็คือทางลุงหมัดเป็นคนบอก
ใช่แล้ว
นึกออกไหมฮะคือถ้าเกิดพี่ทำออกมาดีแล้วน้องทายว่าเป็นพี่
ค่ะ
น้องก็ได้กินฟรีไป
เมื่อกี้ทานอะไรไปบ้าง
ทานสเต็กกับ สเต็กอะไรข้าวหมกไก่แล้วก็โรตีใช่ไหม
ข้าวหมกไก่ข้าวหมกไก่ โอ้ยหลายอย่างอยู่นะ
แต่ถ้างั้นเดี๋ยวซื้อกลับบ้านไปอีก
โอ้ย
โอเค ลองคุยนะโอเคงั้นทายเลยว่าคิดว่าพี่กับพี่เมย์ใครจะเป็นคนฟาดแป้งทำโรตีนะแล้วก็ลงไปทอดได้สำเร็จลุล่วงได้ดีมากกว่ากัน
ต้อง
ปรึกษากัน
ผู้หญิงทีเนาะทำสวยละเอียดกว่า
เออใช่ผู้หญิงต้องเก่งกว่า
คิดว่าพี่เมย์
ผู้ชายพี่เมย์ค่ะ
จริงเหรอ
คิดว่าพี่เมย์ใช่ค่ะ
ทำไมพี่ดูพี่ด้อยค่าขนาดนั้นเลยเหรอ
มันอาจ มันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นก็ได้นะ
อ่าผู้หญิงน่าจะโอผู้หญิง
ตกลงเลือกเป็น
อ่า
เอาพี่เมย์ค่ะ
เลือกพี่เมย์ค่ะ
พี่เมย์โอเคงั้นมาดูนะครับว่าใคร
อย่างนี้จะต้องสู้เต็มที่
จะทำได้สำเร็จโอเคมา
โอเคขอบคุณค่ะ
ไป เฮ้ยเมย์อย่าทำงี้ดิ เมย์น่าเกลียดอะเมย์ทำน่าเกลียดอะ
เฮ้ยมันยากอะเนี่ยมันยากอะจะคิดว่าจะง่ายอุ้ยอย่ามาทำคม
นี่ ดู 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 นี่
อุ้ย ไม่ทันแล้วอะ
โอเค เชิญตรวจงานเลยครับ
ทำไงดีอะ
เชิญตรวจงาน
สงสารลูกค้าทำไงอะ
พาลุงหมัดมาตรวจงาน
ครับเชิญเลยครับ
อยากรู้ว่าระหว่างชิ้นนี้ที่คุณเมย์ทำ
ครับ
กับของผมเนี่ยอันไหนถูกต้องครับ
อันนี้ถูกต้องครับ
อันนี้ถูกต้องอันนี้ถือว่าใช้ได้ไหม
ครับ ก็ใช้ได้ต้องดึงตัวนี้อีกทีหนึงครับ อย่างนี้ถือว่าใช้ได้ครับอันนี้ 80% เลยครับ
สงสารลูกค้า
อันนี้ 80% เลยนะฮะ
80% เลยครับให้ 80% เลยครับ
80% เลยให้ 80% เลย
ครับ
อันนี้ล่ะครับ
อันนี้ฮะ มันบอกไม่ถูกฮะ
นี่แหละฮะอันนี้ทอดได้ไหมทอดเป็น
จะไม่ให้เลยก็เดี๋ยวจะน้อยใจ
คือเมีย
ให้แล้ว 10% แล้วกันครับ
ไม่เมียผมคิดว่ากำลังทำปลาท่องโกเขาไม่คิดว่าทำเป็นแป้งโรตี
ไม่อยู่ก่อนยากมากเลยอะทำไง
ไม่เห็นจะยาก
ยากครับต้อง
จริงเหรอ
ตรงไหนเลย
มือเบาฮะต้องมือเบา ครับ
ไม่วิธีที่คุณทำมาผิด
อ่ะทำไงอะ
<coughs> คือคุณต้องทำอย่างนี้มือบนอย่างนี้มือล่างอยู่อย่างนี้แล้วประกบอย่างนี้แล้วคุณก็ตีอย่างนี้
อ๋อ
ครับ
นี่อย่างนี้ อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นี่ไปอย่างนี้นี่
อ๋อ
หมุนไปเรื่อยๆอย่างนี้ โอเค เรียบร้อยเพราะฉะนั้นวันนี้ผู้ชนะประกาศเลยใครผู้ชนะครับลุงหมัดพูดให้
ครับ คุณหนุ่มกรรชัยครับ
เรียบร้อยน้องมานี่เลย
สงสารน้องอ่ะ
สองคนมานี่เลย ยืนนี่เลยยืนนี่เลย
สงสารน้องอ่ะเมื่อกี้น้องบอกว่า
ยืนนี่เลยยืนตรงนี้เลย
พี่เมย์พี่เมย์
พี่เมย์เพราะว่าอะไรนะ
เพราะว่าพี่เอ๋น่าจะเพราะว่า
พี่เมย์สวยค่ะ เพราะว่าพี่เมย์เป็นผู้หญิง
ใช่น่าจะทำละเอียดกว่าผู้ชายอะไรเงี้ย
แล้วหลังจากที่ทราบผลแล้วรู้สึกไงกับพี่เมย์คะ
ถามน้องอย่างนี้ดีกว่า อายไหม
ก็
รู้สึกอายบ้างไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
ถามฉันดีกว่าว่าฉันอายไหม
อายไหมมีอายไหมล่ะ
อายสิ
ทานตกลงทำไปเท่าไหร่ถามจริงเมื่อกี้ทำไปประมาณเท่าไหร่ประมาณสักเท่าไหร่
ประมาณ400กว่าพัน
ไม่เป็นไร จ่ายเอง
โอ้ย
นะตามสบายน้องไม่จ่ายเองเลยนะครับช่วยไม่ได้นะครับ
ช่วยไม่ได้
เพราะน้องตอบผิดขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ จ่ายเงินทางด้านนู้นเลย
โอ
ขอบคุณครั้บ
ยโถเลย
โอ้โหเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะสุดยอดสุดยอดไหมลุง
แหม
รู้สึกว่า ท่าทางตอนทอดโรตีรู้สึกว่าทำมัดทำแมงดีนะฮะ
นี่เขาเก่งนะ
เหมือนเนื้อคนเป็นนะฮะ
นี
จริงหรือเปล่าฮะ
่
จริงครับ
ไม่เคยทำเลย
เนี่ยประมาณ3 วันแล้ว นัมเบอร์วันเก่งเลย
เก่งเลย
อย่างนั้นเลยฮะ
ครับ
โอ้โห
ว่างๆก็แวะมานะมาทำกับคุณลุงเขาไม่ต้อง
จะได้ครับ
นี่ไง
ไปทำงานอย่างอื่นแล้วมาทอดโรตี
นี่ไง โอเคขอบคุณครับลุงครับขอบคุณครับ
ครับครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณโห
เอาละฮะช่วงหน้านะฮะเราไป ห่อให้ด้วย
ห่อให้ด้วยแต่ว่าก่อนที่ไปห่อให้ด้วยเนี่ยขอไปล้างมือเช็ดมือให้สะอาดก่อนละกันนะ
ได้ได้
ได้ครับ
คะพบกันช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชม
โอเค ครับ
ยองยองเหลายองยองเหลา ยองยองเหลา ยองยองเหลายองยองเหลา ยองยองเหลา
ช่วงห่อให้ด้วย
เอาละฮะกลับมาสู่รายการยองยองเหลานะครับรายการที่อะไรนะเขาเรียกคุณบอกว่าไงนะจ่ายเงินแบบยองยองราคายองยองแต่
ค่ะ ราคายองยองแต่ว่ากินแบบเหลา นี
ถูก่ต้องถูกต้องนะครับช่วงนี้คือช่วงห่อให้ด้วย
นะคะ ห่อให้ด้วย
นะฮะห่อให้ด้วยก็คือง่ายมากเลยนะครับคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจอยากจะร่วมสนุกกับรายการของเรานะครับก็สามารถที่จะไปทานอาหารร้านที่คุณชอบนะฮะแล้วก็ถ่ายเมนูที่ร้านอาหารนั้นที่คุณรู้สึกว่ามันเจ๋งที่สุดในร้านนั้นแล้วนะฮะแล้วก็แท็ก
ค่ะ ค่ะ อืม
IG มาหาเรานะครับตามด้านล่างนี้เลย
ค่ะ ใช่แล้วนะคะ อย่างตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้านนี้ฮาวาราชาข้าวหมกไก่
ครับ
เมนูเด็ดเนี่ยที่เราสั่งมาอยู่ตรงหน้าเนี้ยเขาบอกว่าเรียกว่าอะไรนะ
ฮะ เป็น
ก๋วยเตี๋ยวแกงหรือก๋วยเตี๋ยวแขกก็ได้แหละ
นะฮะเหมือนกันอยู่ตรงนี้นะครับก็คือที่นี่เขาบอกมันดีผมก็จะถ่ายรูป
ค่ะ มันอร่อยมากคล้ายๆข้าวซอย เขาบอกคล้ายๆข้าวซอย
ก็ถ่ายรูปนะฮะ
อ่ะ คุณกรรชัยก็จะถ่ายรูปแบบนี้
อย่างนี้ก็แล้วก็แท็กมาหาเราเลยนะฮะถึงรายการยองยองเหลาของเรานะครับ
ค่ะ ถ้าเกิดว่าโดนใจถูกใจเรา
เราก็จะให้ส่งทีมงานเนี่ยนะครับไปที่ร้านนั้นๆนะครับให้ลองไปชิมดูถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเห็นสมควรแล้วว่าเราควรจะต้องไปถ่าย
ค่ะ ค่ะ
คุณจะได้บัตรฟรีนะครับไปทานอาหารร้านที่คุณส่งมาเนี่ยฟรีเลย2
ค่ะ
เดือน3 เดือน4 เดือนว่ากัน
โอ้โฮสุดยอดอะ
นี่ไงเอาละครับตอนนี้นะฮะเวลาของเราก็หมดแล้วนะครับกลับมาพบกับรายการยองยองเหลาได้ใหม่นะครับในวันพฤหัสแล้วก็วันศุกร์หน้านะครับเวลา
ค่ะ
11 โมงจนกระทั่งถึง 11 โมงครึ่งทางช่อง 3 Family แห่งนี้นะครับและอย่าลืมนะครับ
ใช่แล้วค่ะ นะรายการยองเหลาไงราคายองยองแต่รสชาติขึ้นเหลา
อะไร
นี
นะฮะ
่
ราคายองยองแต่รสชาติขึ้นเหลานะครับต้องยองยองเหลาที่เดียวเท่านั้นวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ขึ้นเหลา ค่ะ สวัสดีค่ะ